ทุกคนเรื่องน่าอ่านที่ยังไม่ได้อ่านวันนี้ เรื่องเล่ห์รักนายเตชินท์ เรื่องเนี้ยพระเอกจะเป็นแบบว่าเป็นบอดี้การ์ดอะไรอย่างงี้นะ ที่เหมือนจะดุแต่ก็ใจดี แกดูหน้าดิ ก็ดูดุอยู่ แล้วก็คลั่งรักนายเอกมาก ส่วนน้องนายเอกของเราก็คือน้องลูคัส ก็คือเป็นแบบศิลปินชื่อดังอะไรอย่างงี้เว้ย โอเค เรื่องเนี้ยก็คือเป็นเรื่องของเตชินท์ อดีตลูกน้องมาเฟียฝีมือดีวัย 30 ปี ที่แบบว่าคิดอยากจะออกจากวงการเพื่อไปทำอย่างอื่นแทนเว้ย ก็เลยได้ไปพบกับลูคัส น้องนายเอกของเราที่เป็นแบบดาราดังอายุ 25 ปี ก็เนี่ยแหละค่ะ เตชินท์ก็เหมือนแบบว่าจับพลัดจับผลูได้ไปเป็นแบบบอดี้การ์ดของน้องลูคัส ส่วนเขาจะรักกันยังไงก็ต้องไปติดตามนะจ๊ะ ตอนนี้ใน readawrite ลงไปทั้งหมด 13 ตอนแหละ แล้วก็อ่านฟรี คือคุณไรอะเขาจะลงแล้วก็จะมีแบบว่าติดเหรียญอ่านล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็นิดหน่อยแกกรุบกริบเปไปก็ได้ ไปค่ะ ใครที่ชอบแบบแนวแบบเอ้ยแอบมีวงการบันเทิงแนวแบบบอดี้การ์ดอะไรเงี้ย ก็ต้องลอง